สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญนะครับหัวโตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศ สองห้าสามศูนย์นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นพระเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวด รุ่นสองนะครับผมของทางวัดช้างให้นะครับ ถ้ารุ่นแรกเนี่ยจะปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ก็ ปีสองพันห้าร้อยเนี่ยสวยๆนี่ หลายๆแสนนะครับเป็นล้านนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับปีสามศูนย์ พระองค์นี้นี่เขาเรียกว่าลมน้ำตาลนะครับ การลมพระรุ่นนี้เนี่ยจะมีสองแบบนะครับคือ เอ่อลมมันปูนะครับแล้วก็ลมน้ำตาล ลมมันปูเนี่ยจะสีอ่อนฝ่านะครับอันนี้เป็นลมน้ำตาล บล็อกนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกนิยมนะครับเขาเรียกว่าบล็อก วอขีดนะครับตรงนี้จะมีขีดเดี๋ยวผมพา ส่องให้ดูนะครับแล้วก็หูจุด ตรงนี้นะครับ นี้ผิวเดิมๆเลยนะครับ พระรุ่นนี้นี่ปลอมเยอะจัดนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญยอดนิยมยุคกลางนะครับของวัดช้างให้ นี่ต้องดูเส้น ตรงนี้ให้ดีเดี๋ยวผมพาส่องนะครับแล้วก็ ข้างเนี่ยจะเอียงเอียง slope slope นะครับแบบนี้นะครับ เหรียญพูดง่ายๆว่าเหรียญมันจะไม่ตัดตรงนะครับมันจะ slope slope หน่อยๆด้านหลังนะครับ วอขีดหูจุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกค่อนข้างที่จะนิยมนะครับ เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ เศียรโตรุ่นสองของทางวัด องค์ซ้ายมือที่ผมเลี่ยมทองไปนี้จะเป็นปีสามหกนะครับ เนื้อเงินลงยา อันนี้จะเป็นพิมพ์เศียรโต โช ก็เป็นเสมาขนาดปกติ มาตรฐานนะครับผมเป็นเสมาปกติขนาดมาตรฐาน จำผิวให้แม่นนะครับ องค์นี้นี่สวยผิว ผิวประหลอดขึ้นเลยนะครับผม ยันนะครับ หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัว พิมพ์เหมือนรุ่นแรก ปีพศสองพันห้าร้อยเลยนะครับ อันนี้เป็นปีสามสิบ แล้วก็มีชื่อรุ่นด้วยนะครับว่ารุ่นทูลเกล้านะครับ พระรุ่นนี้จะพิธีใหญ่ มากๆนะครับผม เป็นพระที่น่าแฝงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็นตัวท็อปยุคกลางนะครับ แล้วก็มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้เป็นยอดนิยมไปแล้วนะครับ ด้านหลังนี้ก็ชัดเจนนะครับพศสองห้าสามศูนย์ ยันนะครับ พระครูวิสัยโสพลทิม องค์นี้เนี่ยนะครับ ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับ ไม่ทันนะครับ เป็นพระอยู่ที่ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ เกจิคณาจารย์ แดนใต้นะครับผมร่วมปลุกเสกมากมายขับข้างนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ เป็นของที่เรียกได้ว่าพิธีดีจริงนะครับ ถึงนิยมมาถึงทุกวันนี้ไงครับ ผิวประหลอด ดูเนื้อจะต้องมีความเก่าด้วยนะครับ ผิวประหลอดขึ้นเลยนะครับ เส้นสายเนี่ยจะต้องให้คมนะครับ ผิวประหลอดเดิมๆ เหยียบน้ำทะเลจืด พระ คมมากนะครับ พระนี้ผิวดีมากๆ ตรงนี้นะครับ ตรงวอแหวน อันนี้ผมคงไม่ต้องชี้นะครับ เนี่ยจะมีวอแหวนเนี่ย ไปถึงทางคล้ายๆข้อศอกหลวงพ่อทวดนะครับ นี่เขาเรียกว่าบล็อกวอขีดหูจุดนะครับ อันนี้หลวงพ่อทวดนะครับ หูจุดตรงไหนนะครับ จุดตรงนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้วอขีดหูจุด ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆไม่เห็น นี่เขาหูจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็วอแหวนขีดมาตรงนี้ วอขีดหูจุดนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ ดอเด็กก็มีแตกหน่อยๆนะครับ แต่เขาเรียกว่าบล็อกวอขีดหูจุด ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับพระผิวแบบสวยนะครับใช้ได้เลยองค์นี้ผิวดีนะครับ ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานนี่อาจารย์ทิมนะครับ ดูหน้าตา โชว์ เส้นสายริ้วจีวรเนี่ยส่องไปเนี่ย เส้นต่างๆนะครับในริ้วจีวรเราจะต้องเห็นนะครับผม พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิม จีวรต้องคมเห็นไหมครับพศสองห้าสามศูนย์ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น slope แบบที่ผมบอกเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆถ้ายังดูรุ่นนี้ไม่เป็นนะครับก็ศึกษาจากคลิปนี้นะครับ เนี่ยด้านข้างเขาจะเป็น slope ก็คือเอียงแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นแบบมุมเอียง มันจะไม่ตัดตรงนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครจำผิวได้นี่แทบชนะเลยนะครับ จำผิวให้ดีผิวเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับพระ ปีสามศูนย์เนี่ยแล้วก็มีเส้นตัดคอเหรียญ มันจะวิ่งนะครับจากข้างหนึ่งถึงอีกข้างหนึ่งนะครับจะต้องมีเส้นนี้นะครับ ไม่มีร่วงนะครับผม หูปิ้นนะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ บล็อกนะครับวอขีดหูจุดนิยมนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสามศูนย์รุ่นทุนเก้าองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ